สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ Mister Suck HotHead นะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Eternal Love หรือ Ragnarok Mobile ของเรานั่นเอง วันนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องการ switch job นะครับ และเก็บ job ยังไงเนี่ยให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ โดยผมจะพูดนะครับถึงสอง step ด้วยกันก็คือ step ก่อน switch กับ step switch แล้วนะครับ โอเคครับ step ก่อนสวิตช์นะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่คุณต้องทำเลยนะ ก่อนที่จะคุณจะ switch job เลย ต้องดองขวด job ครับให้ได้มากที่สุด ถามว่าขวด job เอามาจากไหนก็จากส่งสัตว์เลี้ยงนะครับ ก่อนผมจะสวิตช์เนี่ยผมก็จะดองขวด job ไว้เยอะๆนะครับ เพื่อเวลาเรา switch job แล้วเนี่ยเราสามารถกดขวด job ข้ามไปที่ประมาณ high class ได้เลยนะ ผมกดขวด job ยัน high class เลยนะ อันดับที่สองครับที่คุณต้องเตรียมไว้ครับ เตรียมตัวก่อนไว้สัก สาม วันครับก็คือการกดต้านทานนะครับ โดยที่ต้านทานนะครับมันสามารถดองได้สูงสุด หก ครั้งครับก็คือ สาม วันนะครับให้เราดองต้านทานให้ครบ หก ครั้งครับก่อนที่จะสวิตช์นะครับหลักการเตรียมตัวก่อนสวิตช์ก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับหลังจาก switch job มาแล้วเนี่ยคนชอบถามว่า switch job มาแล้วไปเก็บ job ไหน ซึ่งหลายๆคนประสบปัญหามากเลยนะครับ switch job แล้วเก็บ job ไหน ผมจะบอกว่าการ switch job แล้วเนี่ยคุณก็ไปเก็บตัวที่มันให้ job เยอะที่สุดแค่นั้นเองครับไม่ได้เรื่องยากอะไร แต่ trick ที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยคือการ job บวกกับการกดคูณ สิบ ครับหลายคนเนี่ยกดคูณ สิบ แล้วก็ไปฟาร์มปกติใช่ไหมซึ่งบอกเลยว่ามันจะให้ job น้อยกว่าปกตินะครับถามว่าทำไมมันถึงจะให้ job น้อยกว่าปกติ ถ้าคุณสังเกตที่ quest คูณ สิบ ดีๆเนี่ย quest ต้านทานเนี่ยเขาจะให้มาเป็น EXP เว้ยแล้วเราก็ไปเก็บ EXP เพื่อลดค่า EXP เข้าใจไหมสมมติว่าเขาให้มา สิบสี่ ล้าน เราตีได้มาหมื่นหนึ่งมันก็จะไปลบตรงนี้หมื่นหนึ่งนะ แล้วการที่เราเก็บ job ให้คุ้มกับต้านทานที่สุดเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ คือเราต้องตีตัวที่ให้ base กับ job เนี่ยพอๆกันหรือไม่ก็ให้ job มากกว่า เพราะว่าคูณ สิบ เนี่ยเวลามันตีเนี่ยมันตีเป็นภาครวมเว้ย แล้วเวลามันตีเป็นภาพรวมเนี่ย สมมติว่าคุณตีตัวที่มันให้ base พันให้ job เก้าร้อยมันเยอะใช่ไหมแต่เวลาคุณโดนหักอ่ะคุณโดนหักไปหมื่นเก้าอ่ะเพราะมันคูณสิบใช่ป่ะหนึ่งพันขึ้นเป็นเป็นหนึ่งหมื่นเก้าร้อยขึ้นเป็นเก้าพันคุณก็จะถูกหักตรงนี้ออกไปนะครับหมื่นเก้าซึ่งตรงนี้ยิ่งมันหมดลดไวเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ยิ่งเสียคูณสิบไวเท่านั้นนะครับสมมุติว่าคุณไปตีตัวที่ให้ job หนึ่งหมื่นนะครับให้ base เก้าพันสลับกันบ้างนะครับคุณก็จะโดนหักตรงนี้หมื่นเก้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้คือคุณจะได้ job มากกว่านะครับคุณจะได้ job หนึ่งหมื่นแล้วได้ base เก้าพันนะครับดังนั้นเนี่ยให้หาตัวที่มันให้ base น้อยๆครับแต่ให้ job เยอะๆครับหรือไม่ก็ให้ base กับ job เนี่ยพอๆกัน ซึ่งผมก็มีตัวที่แนะนำมาครับสำหรับใครที่สวิตช์มาให้ไปตีเจ้าตัวนี้เลยนะครับตัวที่ผมแนะนำนะครับให้มาตีนะครับก็คือเจ้าไอตัวสมุดตัวนี้นะครับถามว่าทำไมต้องมาตีเจ้าตัวสมุดตัวนี้นะครับโดยที่ไอตัวสมุดเนี่ยมันให้ job มากกว่า base นะเห็นปะมันให้ job เจ็ดร้อยนะแต่ให้ base ที่ห้าร้อยนะครับมันให้เยอะกว่านะครับซึ่งหลายคนจะบอกว่าพี่ตี Evil Dus ไม่ดีเหรอครับ Evil Dus ดีครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตาราง Evil Dus กับไอตัวสมุดให้นะสังเกตว่าไอตัวสมุดเนี่ยมันให้ job ที่ห้าร้อยยี่สิบนะครับแต่ให้ base ที่สามร้อยซึ่งหมายความว่าเวลาคุณตีหนึ่งตัวเนี่ย อี พี ตรงนี้จะถูกลดไปทั้งหมด แปดพัน นะครับ แล้วคุณจะได้ job อ่ะ ห้าพัน แต่ว่าได้ base สามพัน ครับ ถ้าคุณตีสองตัวเนี่ย คุณหมดไปแค่ หมื่นหกพัน อ่ะ แต่คุณได้ job ทั้งหมดเนี่ยหมื่นหนึ่งแล้วนะ แต่กลับกันครับ ถ้าคุณไปตีพวก Orc Lady พวกพัง หรือว่าไปตีพวกกี้อะไรพวกนี้ผมจะยกตัวอย่างคนที่ชอบตีมากที่สุดแล้วกันก็คือ Orc Lady นะครับ เนี่ยผมขึ้นตาราง Orc Lady ให้ปึง ถ้าสังเกตครับ Orc Orc Lady นะครับจะให้ base อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ และให้ job อยู่ที่ เก้าร้อย นะครับเนี่ยครับก็คุณสังเกตเนี่ย Orc Lady เนี่ยผมคิดมาให้แล้วนะครับ Orc Lady เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณตีหนึ่งตัวเนี่ยคุณจะโดนลดตรงนี้ไปทั้งหมด สองหมื่นสามพัน นะครับประมาณ สองหมื่นสามพัน แต่คุณจะได้ job เพียงแค่ประมาณ เก้าพัน นะครับแต่ในขณะที่ตัวสมุดเนี่ยถ้าคุณตีสองตัวเนี่ยถ้าคุณตีสมุดสองตัวเนี่ยคุณจะเสียไปตรงนี้แค่ หมื่นหกพัน นะแต่คุณจะได้ job เนี่ย หมื่น เลยนะเท่ากับคุณประหยัด อี เอ็กซ์ พี ของต้านทานเนี่ยไปได้หมื่นหนึ่งเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะหาตัวเก็บ job เนี่ยแนะนำให้หาตัวที่ job มากกว่านะครับหลักการเก็บ job จากคูณสิบก็จะประมาณนี้ครับอาจจะไม่ได้ช่วยทำให้ job คุณพุ่งกระฉูดขึ้นมาแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ขึ้นไวกว่าปกตินะครับถ้าคุณเรียนรู้ตรงนี้ได้โอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ต้องฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้นะครับม้าไปที่หลังนะครับเพราะว่าลาต้องไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ดูคลิปสนุกๆแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย